ประวัติการใช้แครนเบอร์รี่ที่มีขึ้นมาในโลกนี้ การใช้แครนเบอร์รี่เนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยยุคอินเดียแดง เพราะว่าเป็นผลไม้ที่ปลูกได้ในแถบยุโรปหรือว่าในแถบอเมริกา ซึ่งในสมัยอินเดียแดงก็มีการทานรับประทานแครนเบอร์รี่กัน แล้วก็พบว่ามันเป็นผลไม้ที่มีผลทำให้ปัสสาวะของชาวอินเดียแดงมีการปัสสาวะได้คล่องขึ้น มีอาการที่ดีขึ้น ปัสสาวะไม่ติดขัด ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นการใช้มาซึ่งไม่มีวิทยาศาสตร์ไม่มีวิทยาการความรู้อะไร จนกระทั่งประมาณปี 1998 ก็จะมีผู้วิจัยใน Cranberry Center ในอเมริกา เขาก็พยายามศึกษาดูครับว่าในแครนเบอร์รี่มีสารอะไรที่ช่วยในเรื่องของกระเพาะปัสสาวะ ก็พบสารตัวหนึ่งขึ้นมา สารตัวนั้นมีชื่อเรียกว่า PAC หรือ Proanthocyanidin ซึ่ง Proanthocyanidin ก็มีหลากหลายประเภท ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นสารที่พบได้ธรรมชาติ ทั้งในแครนเบอร์รี่ ทั้งในช็อกโกแลต ทั้งในองุ่นต่างๆครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเรามาวิเคราะห์ถึงโครงสร้างโดยละเอียดก็จะแบ่งย่อยอีกเป็น 2 ชนิด ชนิดแรกก็คือ PAC type A PAC type A เนี่ยก็คือจะเป็นโครงสร้างเนี่ยจะมีพันธะคู่ ซึ่งการที่มีพันธะคู่ตรงนี้เองก็จะมีความสามารถในการจับกับแบคทีเรียที่อยู่ในกระเพาะปัสสาวะ ส่วนตัว Proanthocyanidin หรือ PAC type B ก็จะพบมากในองุ่นหรือช็อกโกแลต ซึ่งสารพวกนี้เนี่ยก็จะมีผลช่วยลดอาการอักเสบต่างๆครับ แต่ก็ไม่สามารถจับกับเชื้อแบคทีเรียได้โดยตรง เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วสาร PAC ต้องเป็นสาร PAC ที่เป็นชนิด A ซึ่งสาร PAC A เนี่ยจะมีอยู่ในแครนเบอร์รี่เท่านั้น แล้วก็มีพันธะคู่นะซึ่งสามารถจับกับตัวแบคทีเรีย E-coli ที่เป็นเชื้อที่ก่อโรคในการทำให้เกิดกระเพาะปัสสาวะอักเสบในมนุษย์ได้นะครับ